นี่คือคำถามที่คนถามบ่อยที่สุดเกี่ยวกับเรื่องโซเชียลมีเดียในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผมอยากจะมาตอบกันในวันนี้ครับว่าตกลงแล้วอ่ะเราควรจะเลิกทำ Facebook กันจริงๆหรอ แล้วช่องทางไหนกันแน่ที่คุณควรไป ผมอยากจะเอาคำถามเนี้ยที่มีคนถามบ่อยๆอ่ะที่สุดมาตอบกันให้ชัดอีกทีในการตลาดสำเร็จรูปตอนนี้ครับ
ถ้าคุณคือเจ้าของร้านอาหาร นี่คืองานที่คุณไม่ควรพลาด Restech สองพันยี่สิบห้า Taste the Future งาน Expo ที่รวมทุกโซลูชันเพื่อคนทำร้านอาหาร พบกับบูธแสดงสินค้า และบริการด้านการจัดการร้านอาหาร และธุรกิจแฟรนไชส์กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ บูธ เปิด insight จากเหล่าตัวจริงในวงการธุรกิจร้านอาหาร และเทคโนโลยีกว่า ยี่สิบ ชีวิต Restaurant Consultant พื้นที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการทำร้านอาหาร Business Matching จับคู่เพิ่มโอกาสในการขยายธุรกิจ วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮหก Impact เมืองทองธานี พิเศษลงทะเบียนตอนนี้เข้างานฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย คลิกที่ลิงก์ได้เลย
ขอต้อนรับเข้าสู่การตลาดสำเร็จรูปรายการที่อยากให้การตลาดเป็นเรื่องง่ายเหมือนฉีกซองเป็นสำเร็จรูปชงน้ำพร้อมทานได้เลยครับผมสำหรับตอนนี้จะสั้นนิดนึงแล้วกันเนาะแต่ว่าเป็นเรื่องของคำถามที่มีคนถามผมเยอะเหลือเกินว่าจากที่แนะนำไปในคลิปกลยุทธ์การทำการตลาดอะไรที่ไม่ควรทำเนี่ยมันจริงๆเหรอชัวร์ๆเหรอหลายๆคนสงสัยผมว่าหุยเขาอ่ะก็ทำ TikTok มาตั้งเยอะแล้วนะทำไอ้นั่นนี่มาตั้งเยอะแล้วนะมันต้องหยุดจริงๆเหรอแล้ว Facebook เนี่ยจากเดิมที่โพสต์ประมาณวันละสองโพสต์สามโพสต์ยังจำเป็นต้องทำอยู่ไหมผมเลยอยากให้กระบวนการในการคิดเรื่องนี้ให้ทุกคนสามารถหาคำตอบได้ในคลิปนี้กันครับผมเรื่องแรกก่อนเวลาที่เราจะตั้งคำถามว่าเราควรจะใช้โซเชียลมีเดียอย่างไรเนี่ยโจทย์วันนี้มันไม่ควรจะตั้งด้วยว่ามีเครื่องมืออะไรใหม่แล้วเราจะไปตามครับแต่เราต้องดูก่อนว่าตัวตนของเราเนี่ยเป็นยังไงครับซึ่งประกอบด้วยสองอย่างคือตัวตนของร้านเป็นทรงไหนแนวไหนแล้วมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าลูกค้าของเราอ่ะจะเป็นคนที่ต้องการคอนเทนต์ลักษณะแบบไหนอันที่หนึ่งครับอันที่สองก็คือถ้าเราไม่ใช่ร้านอาหารหรือธุรกิจที่ทีมการตลาดขนาดใหญ่นะคนที่จะขับเคลื่อนงานการตลาดส่วนใหญ่มักจะเป็นเจ้าของเนี่ยแหละเป็นตัวคนทำเองเพราะฉะนั้นเจ้าของต้องถามตัวเองว่าเอ๊ะที่ทำเนี่ยถนัดช่องทางไหนเนาะยกตัวอย่างว่าถ้าเราเป็นเจ้าของร้าน fine dining ใช่ไหมแล้วเราบอกว่าเฮ้ยตัวเราเนี่ยไม่ถนัด Facebook เลยแต่เราถนัด Instagram มากกว่าเนี่ยจริงๆเราอาจจะมาเน้นที่ Instagram มากกว่าถึงแม้ว่าจำนวนผู้ติดตามอ่ะมันจะมีอยู่น้อยกว่า Facebook ก็ตามทีแต่ว่ามันตรงกลุ่มกว่าแล้วคุณเข้าใจวิธีการในการจับใจจับจริตของคนที่อยู่ใน Instagram มากกว่าเอาจริงถ้าคุณเป็นร้าน Fine Dining แล้วคุณรู้ว่าลูกค้าคุณอยู่ใน Instagram อ่ะต่อให้ Channel นี้จะมีคนตามน้อยมันก็มากพอที่ทำให้คุณได้ลูกค้าเราไม่ได้โปรโมทเพื่อทำให้คนทั้งประเทศมาเป็นลูกค้าเราเพราะนั้นเอาแค่ว่าร้านเราเป็นทรงไหนลูกค้าเราอยู่ใน Channel ไหน มากกว่ากัน แล้วก็เราเข้าใจจริตของช่องทางไหนได้ดีกว่า แล้วเราโฟกัสที่ช่องทางนั้นครับ นั่นจะเป็นวิธีคิดที่ตรงจุดกว่าการตามเทรนด์ไปเรื่อยๆเนาะ นั่นคืออันที่หนึ่งครับ อันที่สองคือ แล้วพอเราเจอช่องทางที่เป็นเทรนด์ใหม่ๆ อย่างตอนนี้จริงๆก็เรียกว่าใหม่ๆแหละ อย่าง TikTok เนี่ยนะฮะ เราควรจะตามเทรนด์ไหม ก็ต้องตอบว่าสามารถทดลองได้ครับ แต่ให้ทดลองโดยใช้แค่ประมาณไม่เกิน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงและ budget ในการทำการตลาด เพื่อให้ตัวที่เป็น basic อะยังคงอยู่นะครับผม หมายความว่าไง หมายความว่าสมมติคุณมีเวลาในการทำการตลาดแค่วันหนึ่งต่อสัปดาห์เนาะสมมตินะ ซึ่งวันหนึ่งจริงๆสำหรับร้านอาหารก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ วันหนึ่งต่อสัปดาห์เนี่ยคุณอาจจะเอาเวลาสัก หก ชั่วโมงไปทำ Instagram แต่แค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงมาลองทำ TikTok เพื่อที่จะทดลองดูว่าเอ้ยมันติดไหมอะไรไหม เพราะว่าถ้า Instagram เป็นตัวหลักของเราอะตัวเนี้ยมันต้องเป็นตัวที่หมุนเวียนและสร้างรายได้ สร้างการมองเห็นอย่างต่อเนื่องให้กับแบรนด์ แต่ของใหม่เนี่ยแค่เหมือนเสี่ยงดวง อย่าย้ายบ้านทั้งหลังมาอยู่ที่ของใหม่ เพื่อหวังว่าเราจะแก้เกมนะครับ เพราะสุดท้ายอ่ะของใหม่เนี่ยถ้าติดฮิตก็ดีไป แต่ถ้ามันไม่ฮิตขึ้นมาอืมก็จะกลายเป็นว่าการตลาดของเราก็จะเงียบแทบจะศูนย์ไปเลย อันเนี้ยไม่คุ้มค่ากันนะครับผม นี่คือท่อนที่สองเนาะ ท่อนที่สามก็คือว่าอย่าลืมทำการตลาดที่เป็นแบบเชิงตั้งรับทั้งหมดครับ เชิงตั้งรับคือ เอ๊ะ เวลาคน search ใน Google Map โอเคหรือยัง basic ที่ผมก็ยังเจอร้านทำไม่ถูกทำไม่ครบกันอยู่ดีก็คือจำนวนรีวิวใน Google My Business ไม่ถึงร้อย ถ้าคุณอยากจะเป็นที่หนึ่งเวลาคนหาร้านอาหารทรงคุณแบบเนี้ยในพื้นที่ของคุณนะครับ อย่างต่ำคุณต้องมีอย่างน้อย หนึ่งร้อย รีวิวในพื้นที่นั้น ไม่จำเป็นต้อง ห้า ดาวก็ได้ อยู่ประมาณสัก สี่จุดสาม ถึง สี่จุดเจ็ด ดาว แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่จำนวนรีวิวต้องอยู่ที่ หนึ่งร้อย ขึ้นไป ถ้าพื้นที่ไหนเป็น Prime Area เช่น บรรทัดทอง ทองหล่อเงี้ย อันนี้ต้อง สามร้อย สี่ร้อย ขึ้นไป เราถึงจะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งในพื้นที่นั้นๆ และใส่ข้อมูลที่อยู่ใน Google My Business หรือปัจจุบันชื่อมันคือ Google Business Profile นะครับ ให้ถูกต้องครบถ้วนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อหมวดหมู่ร้านอาหาร คำอธิบาย เมนู รูปภาพต้องครบ เจ้าของต้องโพสต์บ้าง อาจจะสักปีหนึ่งสัก สองสาม ครั้งอย่างต่ำนะครับ หรือว่าถ้าทำได้เดือนละครั้งก็ยังดีเพื่อให้ตัวหมุดเนี่ยมันมีการอัปเดตอยู่ตลอด และอย่าลืมทำแคมเปญชวนลูกค้าให้มารีวิวใน Google ครับ ถ้าจำนวนรีวิวของเราถูกแซงจากคู่แข่งเมื่อไหร่วิธีการที่ง่ายที่สุดคือแจกของที่ขาดทุนกำไร เช่นแจกเฟรนช์ฟรายเพื่อขอรีวิวหน่อยแจกเครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวย ฟองสักแก้ว เพื่อให้คนมารีวิว มันคุ้มค่ามากกับการที่เราจะเป็นร้านที่สามารถดักคนทุกคนที่ search ใน Google Map ได้ เพราะอย่าลืมนะ สุดท้ายถึงแม้ว่าคนจะหันไป search ผ่าน เอ ไอ แต่ยังไงแหล่งข้อมูลที่ เอ ไอ อ่านก็ยังมาจาก Google Map อยู่ดีนะครับ นอกจาก Google Map มีอะไรอีก search ในวงในเป็นไง search ใน Food Delivery Platform ต่างๆ รีวิวดาวเป็นไง โอเคไหม พวกที่เป็นกลุ่ม basic ต่างๆอ่ะต้องครบ หรือแม้แต่ว่าถ้าร้านคุณเป็นร้านกรุงเทพร้านคนเมืองร้าน Instagram ร้านที่เน้นถ่ายรูป สวยๆ เวลาเข้าไปปุ๊บหมุดใน Instagram อยู่หรือเปล่า อยู่แล้วปุ๊บข้อมูลในร้านทั้งที่เป็นเจ้าของร้านโพสเอง และรีวิวจากเพื่อนๆ จากแฟนคลับ จากคนที่มาร้านต่างๆที่เขาแท็กเราอะดูแล้วโอเคหรือเปล่า ต้องมีการทำแคมเปญอะไรเสริมไปไหมเพื่อให้เวลาคน search เจอแล้วว่าแล้วมันดูดีมันดูสวยมันดูน่ามา สมมุตินะช่วงหนึ่งเราอาจจะมีลูกค้าที่เป็นกลุ่มที่ไม่ใช่อะมา โดยเฉพาะร้านที่เปิดช่วงแรกๆที่มันนิดๆอะครับจะมีลูกค้ากลุ่มทรงที่ไม่ใช่ลูกค้าประจำมากันเยอะ เราอะทำแคมเปญขึ้นมาเพื่อทำให้ลูกค้าทรงที่เราอยากได้อะเขาเข้ามา เช่น อาจจะมีการจ้าง influ เข้ามาสักสิบยี่สิบ คน ให้flood content เข้าไปใน Instagram แท็กร้านเราเยอะๆ เพื่อทำให้รูปร่างหน้าตาของการ search ผลการค้นหาใน Instagram มันออกมาแล้ว เป็นไปอย่างที่เราต้องการ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการในการทำการตลาดเชิงตั้งรับที่ผมอยากให้ร้านอาหารทุกคนใส่ใจ นี่จะเป็นข้อ สาม ครับ เพราะฉะนั้นสรุปรวมอีกทีหนึ่งก็คือ เราไม่จำเป็นต้องทำการตลาดทุกช่องทางครับ ร้านอาหารเนี่ยการตลาดจริงๆ ผมมองว่าเป็นความสำคัญลำดับประมาณที่ สาม ที่ สี่ ในการทำธุรกิจส่วนตัวนะ ส่วนตัวจะมองอย่างนั้น เพราะว่า basic คือพื้นที่ถูกต้องอาหารถูกใจใช่ และเจาะกลุ่มคนตรง ถ้าทำสองสามอย่างนี้ถูกต้องมันควรจะต้องมียอดขายที่เป็นพื้นฐาน basic เสียก่อน การเอาอย่างอื่นเข้าไปเสริมเช่น การทำโฆษณา การทำโพสต์ การจ้าง influ เหล่านี้จะเป็นตัวเสริมเพื่อทำให้คนมองเห็นร้านได้มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นการทำการตลาดแบบตั้งรับมันถึงสำคัญกว่าการตลาดเชิงรุก เพราะไม่งั้นถ้าเราต้องรุกตลอดเวลาเนี่ยด้วยงบการตลาดของร้านอาหารน่ะที่สามารถจะใช้จ่ายได้แค่ไม่เกิน สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายอ่ะมันไม่เพียงพอจะทำให้ร้านอยู่ได้หรอกครับ เพราะนั้นวิธีการในการมองการตลาดของร้านน่ะผมถึงมองว่าเราต้องเลือกวิธีการที่ประหยัดแรงใช้แล้วอยู่ได้นาน แล้วก็ทำอย่างเหมาะสม โดยที่ไม่ใช่ทำไปตามสูตรที่คุณอาจจะไม่ได้ยินมาจากอุตสาหกรรมอื่นด้วยซ้ำไปไม่ได้เกี่ยวข้องกับร้านอาหารแล้วนั่นนำมาใช้กับร้าน นั่นก็จะเป็นวิธีการใช้แรงให้พอเหมาะกับการทำการตลาดของร้านอาหาร การวางกลยุทธ์โซเชียลมีเดียที่ไม่ให้เราทุ่มแรงใส่ไปมากเกินไปกับอะไรที่มันไม่ควรต้องทำนะครับอ่ะอันนี้อาจจะมีคนเถียงผมที่นึงว่าแล้วช่วงเปิดร้านนะควรต้องทุ่มเทมากไหมสามเดือนแรกช่วงเปิดร้านนะอันนั้นต้องทุ่มหนักครับกลยุทธ์ที่ผมพูดเมื่อกี้จะใช้ตอนช่วงที่ร้านอ่ะพ้นช่วงเปิดตัวมาแล้ว ก็จะเป็นกลยุทธ์ที่ทำให้เราสามารถใช้งบใช้แรง แล้วก็ใช้พลังในการตลาดได้อย่างคุ้มค่า และเหมาะสมกับการใช้กับธุรกิจร้านอาหารนั่นเองครับ
แล้วอย่างช่วงแรกที่เปิดอ่าเพิ่งเริ่มทำอะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าช่องทางไหนคือช่องทางที่สามารถทำกำไรให้เราได้เยอะที่สุด
อันเงี้ยง่ายสุดเหมือนเดิมเลย ลูกค้าอยู่ไหนแล้วถนัดช่องทางไหน เลือกสักช่องแล้วโฟกัสให้ดีช่องนั้น สมมุติร้านเราเป็นร้านภูทรแล้วเราก็ถนัด TikTok เอา TikTok อย่างเดียวไม่ต้องไปหลายช่องทางเอา TikTok ให้ทำเลย แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือเราต้องเข้าใจจริต TikTok หรือเป็นร้านอิตาเลียน fine dine อยู่แถวแถว fine dining นะผมพูดสั้นๆเนาะอยู่แถวแถวหลืบๆแต่บอกว่าอยากให้เป็นร้านแบบร้านลับให้คนเจอ ยากๆหน่อยเน้นกลุ่มตลาดต่างชาติ อะไรอ่ะมันต้องคิดมาก Instagram นะฮะ Instagram ใช้ Instagram โหดๆทั้งรูปทั้ง reel ใส่เข้าไป สร้างรีวิวก็เน้น Instagram เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเฮ้ยช่องทางไหนที่ลูกค้าอยู่ แล้วเราเข้าใจจริต เราจะทำอย่างคนเข้าใจ เราจะรู้ว่าทำอย่างเงี้ยแล้วมันพลาดทำอย่างเงี้ยแล้วมันจะ work โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาที่ปรึกษาหรือ outsource ด้านนอกมาช่วยบอกว่าเราไม่ work มันจะไม่เปลืองแรงไม่เปลืองเงิน นี่แหละจะทำให้เราสำเร็จได้ง่ายและตรงจุด
อ่าถ้าเกิดเราลองเส้นทางใหม่แล้วเส้นทางใหม่มัน work เหมือนกันเราควรทิ้งเส้นทางเก่าไหมครับหรือทำ
ถ้าเรามองเส้นลองเส้นทางใหม่แล้วมัน work เอาเงี้ยมันต้อง work ระดับจุดพลุอะครับ ซึ่งถามว่ามันมีไหม ขอยกตัวอย่างก็คุณอาร์ม Good Sunday เงี้ย work มากๆระดับคุณอาร์มทิ้งได้ครับไม่เป็นไรครับ แต่ว่าร้านส่วนใหญ่มันไม่ใช่แบบนั้นไงนะฮะก็คือโอเค คุณอาจจะลองช่องทางใหม่ได้ แต่ว่าคุณควรลองด้วยงบประมาณและเวลาไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้ามันดังเป็นพลุแตกขึ้นมา ย้ายได้ไม่มีปัญหา แต่ต้องดังระดับคุณอาร์มถึงจะใช่ และนั่นจะเป็นการตลาดสำเร็จรูปในตอนนี้นะครับผมเอากลยุทธ์จากคำถามที่ทุกๆคนถามผมมาบ่อยๆ มารวบตึงให้เห็นอีกทีหนึ่งในตอนนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นวิธีการคิดที่ทำให้คุณวางโซเชียลมีเดียของคุณได้คมยิ่งขึ้นเนาะจาก สาม เสาที่ผมวางมาให้เมื่อกี้นะครับผมใครที่อาจจะมีสูตรอื่นที่ดีกว่านี้พิมพ์มาเนาะบางคนอาจจะเป็น สี่ เสา ห้า เสา เจ็ด เสาพิมพ์มาได้เลยแชร์ให้เพื่อนๆตรงนี้เป็นที่รวมกลยุทธ์ร้านอาหารกันไปเลยนะครับอีกอันหนึ่งก็คือถ้าใครที่ไม่เห็นด้วยในจุดไหนอย่าลืมพิมพ์มานะผมจะได้รวบรวมมาเพื่อนำมาเป็นเวอร์ชันอัปเดตของกลยุทธ์ทางการตลาดร้านอาหารทั้งหมดทั้งมวลผมเล่าเนี่ยไม่ต้องการจะบอกว่านี่คือสูตรที่ดีที่สุดในโลกแต่เราอยากจะเป็นที่รวมให้ทุกๆคนได้มีความรู้มีท่ามีวิชาที่ถูกต้องเพื่อให้เราอยู่รอดไปด้วยกันในเวลาที่ยากลำบากแบบตอนนี้นะครับผมและนี่คือการตลาดสำเร็จรูปครับ
ถ้าคุณคือเจ้าของร้านอาหาร นี่คืองานที่คุณไม่ควรพลาด Restech สองพันยี่สิบห้า Taste the Future งาน Expo ที่รวมทุกโซลูชันเพื่อคนทำร้านอาหาร พบกับบูธแสดงสินค้า และบริการด้านการจัดการร้านอาหาร และธุรกิจแฟรนไชส์กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ บูธ เปิด insight จากเหล่าตัวจริงในวงการธุรกิจร้านอาหาร และเทคโนโลยีกว่า ยี่สิบ ชีวิต Restaurant Consultant พื้นที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการทำร้านอาหาร Business Matching จับคู่เพิ่มโอกาสในการขยายธุรกิจวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮหก Impact เมืองทองธานี พิเศษลงทะเบียนตอนนี้เข้างานฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย คลิกที่ลิงก์ได้เลย